สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเป็งเป็งนะคะ
วันนี้เป็นเสื้อแดง
วันนี้เสื้อแดง วันนี้ก็จะมาจัดเซรามิกเหมือนเดิม
เราจัดสี
ขาวล้วน
โอ้โหเสื้อแดงเสื้อแดงไม่จัดสีขาว
ใช่ แล้วก็ผสมใบเขียวๆเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มันดูธรรมชาติขึ้น สวยงามมากขึ้น
ชอบมากเลย
มา
ส
เรามาดูกันวันนี้จะจัด
ไตล์การจัดของน้องเพลงเนี่ย
<laughs> จริงๆอยากจัดแนวนอนนะคะ คือเรานอนจัดอะ <laughs> เกรงใจเกรงใจ
อ๋อ นี่อยาก ถ่าย ไม่อยากจะถ่ายตอนจัดแนวนอน คือคลิปเรายังไม่มีตอนจัดแนวนอนนะ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะรู้ว่ามันเป็นความสามารถพิเศษเลยไม่กล้าจัด อันนี้จะเป็นเซรามิกนะคะ อันนี้เป็นเซรามิก อันนี้เขาว่า6 นิ้ว
จริงหรือเปล่า
ค่ะจริงค่ะ
ไหนน้องเอามือวัด
นี่ค่ะ
6 นิ้วใช่ไหมเนี่ย
นี่5 นิ้วแล้วค่ะ นี่5 นิ้วเป็น10 นิ้ว
เอามันเกินแล้ว
<laughs> เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูไม่ทันนะ ก็กอกลับไปใหม่ คือไปดูคลิปเพิ่ม ไปดูคลิปใหม่
น้องเป่ง
ครับผม
รู้ไปเอาปลามาจากไหนมากินมีก้างเยอะแยะเลย
ปลาอะไรคะ
ก็นี่ไงก้างปลา
อ๋อ นี่เขาเรียกยอดผักกูดนะคะ
เฮ้ยเป็นก้างปลาไม่ใช่เหรอ
ยอดผักกูด
ทุกครั้งหนูก็บอกว่าเป็นก้างปลางวดนี้เป็นผักกูดเลยเหรอ
<laughs> กลายพันธุ์ อันนี้เราก็จะพันก้านซ้อนสักหน่อยเพื่อเวลาเราปักแล้วมันจะไม่หมุนนะคะ
เวลาพันก้านดอกไม้ต้องมีสมาธินะครับต้องเงียบ
ใช่ค่ะ เพราะว่า มันต้องพันค่ะ
ที่ผมพูดเพราะเพลงก็ไม่พูดอะไรผมก็เลย
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นรับซ้ายกับขวานะคะ
รู้ชอบซ้ายขวา
ชอบทั้งคู่เลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้มันก็สวยทั้งคู่ใช่ไหม
<laughs> สวยทั้งคู่ อะไรเข้าตา
น้องเปงจัดแนวนอนกับจัดแนวตั้งนี่น้องเปงชอบแนวไหน
แนวนอน
แนวนอน มันจัดง่ายกว่า
แนวนอนจัดง่ายค่ะ
อ๋อ
เพราะมันจัดได้ทุกมุม
แต่ทุกมุมด้วย ต่อไปเวลาไปหาอาจารย์เปียจะถามอาจารย์เปียว่าชอบจัดแนวนอนหรือแนวตั้ง
ถ้าอาจารย์เปรมน่าจะชอบแนวตั้ง <laughs> เห็นแกทำคลิปนี่จัดแต่แนวตั้ง แล้วก็ดัดหน่อยนะคะ
สนใจสินค้าแวะเข้ามาที่ร้าน ได้นะครับ
เราใช้กุหลาบตัวนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกกุหลาบคอสมอสนะคะ
คอสมอสนะ
ใช่
ไม่ใช้ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นเราต้องเปง
ทิ้งไม่ได้ค่ะ มันของมันราคาแพง
อ๋อ หรือจะให้พี่ถือก็ได้นะ กำลังขาดแคลน
ทุนทรัพย์
ใช่ เราจะใช้กุหลาบคอสมอสสีขาวนะครับ
ใช่ เป็นสีที่ดูสบายตามากเลยค่ะ
เราจะผสมผสานกับลิลลี่
ลิลลี่ใช่
มินิลิลลี่เป็นลิลลี่ช่อเล็กๆดอกเล็กๆแต่คนจัดจะใหญ่หน่อย
ใหญ่
หลังๆนี่เป็นก็เป็นคนสมบูรณ์ครับ
อ้วนเหรอ
ไม่ใช่อุดมสมบูรณ์หมายถึงว่ากินดีอยู่ดี
พี่ว่าหนูอ้วนเหรอ แต่มันไม่เป็นเพราะพี่ตุ๋ยนะ
ไม่เป็นเพราะพี่หรอก
<laughs> เพราะพี่ไม่ได้ซื้อหนูกินนี่
เพราะ
พูดให้คิดพูดให้คิด
พี่ก็ พี่คิดไม่ได้หรอกช่วงนี้
<laughs>
ยิ่งเป็นวันนี้ยิ่งเขาได้พูดอะไรออกมาแล้วพี่ก็ยิ่งคิดไม่ได้เลย คิดแต่ว่าจะครบเทอมอย่างนี้เนาะวันนี้
พี่มาส่งนี่เลย เออ
ต้องเป็นสั่งอะไรไว้ครับ
ผักกูด
ผักกูดอีกแล้ว
<laughs>
เป็นก็สั่งสินค้าแทบทุกวันนะครับ
บอสสั่ง
ขายดีเป็นหมด
ขายดีมากค่ะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ อยู่ตลาดรัฐบุรีสนามหลวง2นะคะ โซน1ซอย9นะคะ อยู่กลางๆซอยค่ะ เป็นคนกลางๆ
ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ จะได้เจอน้องเปงเปงนะครับผม
ใช่ ถ้าไอเดียกดกระดิ่งนะคะ เปิดการแจ้งเตือนนะคะ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆมาอัปเดต มันจะเด้งตุ้งติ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 ้ง
เราจะมาดูแผ่นหลังน้องเปงนะครับว่า
นี่ค่ะ แผ่นหลัง
ใช่มาดูแผ่นหลังน้องเปง
<laughs>
ว่าแผ่นหลังน้องเปงใหญ่ไหม
มันจะชอบพวกแผนที่ประเทศไทยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าน้องเปงจัดแบบสไตล์เอียงๆเนี่ย
หนูเหรอ เอียงเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เอียงจากกันมา
อ๋อ นึกว่าเอียงหนูแล้วมันจะ <laughs>
อันนั้นมันชื่อตรงเกินไปหมายถึงว่าเอียงจากกันมาทางพี่นิดหนึ่งนะ
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอคะ
โอเคครับ
มันเหมือนคนไม่ปกติเนาะอย่างเงี้ย
คนจัดได้ปกติครับ
ไม่ใช่หมายถึงพี่อะไม่ปกติ
ไม่คือจะให้ลูกค้า
<laughs> มาดูการจัดแบบเอียงๆมันเหมือนมีความสามารถพิเศษไงไม่รู้นะ
ดู หน่อยว่ามันจะได้เห็นด้วยกัน ใช่ ใช้ความสามารถน้องเปงมีความสามารถเยอะ
มันมีจัดแบบเอียงๆอย่างเงี้ยเหรอ มันโคตรเก่งอะ เพิ่งเคยเห็นนะว่าตากล้องให้จัดแบบเอียงๆเนี่ย
เพราะว่าถ้าจะตรงๆก็จะเห็นแต่แผ่นหลังน้องเปงไง
มันเอียงไปเกินไปไหมคะ
แต่หนูก็ต้องนั่งเอียงด้วยใช่ไงถ้าต้อง
มันก็เอียงไม่ได้เธอก็เห็นแผ่นหลังเราไงเดี๋ยวคนดูเราก็ไม่เห็นไง
อยากให้เห็น อยากให้เห็นแผ่นหลังหนูมันเถอะ
แล้วก็จะเห็นแผ่นหลังหนูไง
แผ่นหลังที่สวยเนาะ
หนูก็ขยับอย่างนี้ก็ได้
แผ่นหลังที่สวยของนางแบบ
แค่ไม่มีกากเกลื่อนก็พอค่ะ <laughs> นี่นะคะนี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมาใส่ลิลลี่ มินิลิลลี่นะคะ ลูกค้าชอบลิลลี่ค่ะ เราก็จะใส่ประมาณ5ดอกนะคะ
เป็นสไตล์แบบขาวเลยครับ สำหรับคนที่ชอบสีขาวครับ
สีขาวล้วน สีที่แบบดูสะอาดนะคะ เหมือนคนจัด ดูสะอาด
ใครที่เป็น FC น้องปิงก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องปิงได้นะครับ
ขอรัวๆนะคะรัวๆขอใจรัวๆต้องการเลือดด่วน
ขอหัวใจรัวๆปิงบอก ต้องการความสูบฉีดเนาะ
ต้องการเลือดสูบฉีดนะคะ
สูบฉีดหน่อยช่วงนี้ เป็นอะไรน้องปิงเป็นซับจางใช่ไหม
โรคซับจางนะคะ เกิดขึ้นได้กับบุคคลทั่วไปนะคะ ระดับชั้นล่างและชั้นกลาง เฮ้ยมันต้องลิลลี่ต้องสูงกว่านี้ แต่ว่าต้องเตี้ยกว่า กาวยังไม่แห้งเราก็สามารถแก้แบบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนี้ปึ๊บ เพื่อนๆเห็นไหมคะ
ดูเหมือนว่าเป็งจะใช้เวลาไม่มากเลยครับแจกันตัวนี้ เรื่องมันเป็นเพราะมันเป็นสีเดียวกันหมด
ไม่เกี่ยวค่ะพี่
เพราะมันเป็นสีเดียวกันหมดก็มันจะปักง่ายไงไม่ต้องไปโอ้
มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ
แล้วเวลานั้นหนูคิดง่ายไหม
คิดก็ไม่ง่ายค่ะ เพราะคิดตัวหนึ่งก็ประมาณ1 ชั่วโมง
ต้นหนึ่งจะได้กี่ตัววะเนี่ย
วันหนึ่งก็ได้5 ตัวเองค่ะ
5 ตัว
ใช่
ถ้า30 ตัวกี่วันจะเสร็จเนี่ย
ก็ประมาณ5 วันอ่ะ5 5 25 5 6 36 วันค่ะพี่
ลูกค้าต้องรอนานเลยเนี่ย
ช่างเขาอะค่ะ
เหรอ โอ้ปิงถ้าจะช้าขนาดนั้นนะ
<laughs>
บอสหนูจะไม่ว่าเหรอ
บอสไม่ว่าค่ะ บอสไล่ออกเฉยๆค่ะ
เหรอ วันหนึ่งปิงก็จัดได้ประมาณ50 ตัวครับเขาก็พูดเรื่องอะไรครับ
ไม่อยากจะ ของพวกนี้ไม่ต้องคุยค่ะ
50 ตัวนี่คือตัวเล็กๆใช่ไหม
ตัวเล็กๆ ไม่ต้องคุย
เคยจัดแจกันกล้วยไม้ใหญ่ๆด้านหลังอ่ะตัวนู้นอ่ะ
ตอนนี้
ได้วันละ20 ตัวไหม
ตอน ด้านหลังใหญ่ๆ
นู่นไงในห้องออฟฟิศอ่ะ
ไม่เคยจัดนะคะ
ไม่เคยจัด แล้วเมื่อไหร่จะลองจัด
ไม่ งานมันเป็นของบอสค่ะ
อ๋อคือไม่อยากก้าวก่ายมัน
ไม่อยากก้าวก่ายงานของใครค่ะ พอใส่ใบยูคาเสร็จนะคะ อันนี้เป่งๆก็ใส่ยูคาเสร็จแล้ว แล้วก็จะต้องมาใส่ตัวแต่ง
แต่พี่ว่าพี่อยากได้ใบไม้อะไรสักอย่างตรงมุมซ้ายมือ
มุมซ้าย
นี่แหละใต้ดอกไม้
ใต้ดอกไม้
ดอกใต้กุหลาบอ่ะ กุหลาบดอกใหญ่อ่ะ
จริงๆมันเป็นกิ่งนี้นะคะไม่กิ่งนี้มันมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กุหลาบเนี่ยหลอดข้างล่างเนี่ย
ไหนคะ
กุหลาบใหญ่หรอกนั่นแหละถ้ามีใบไม้หรืออะไรมันอยู่ข้างล่างมันน่าจะสวย
คือมันต้องไปตามสเต็ปนะคะ
อีกนานไหม
มันต้องตามแบบ มีใหญ่มีเล็ก
ไม่ใช่
แล้วก็มีตัวแต่ง ซึ่งมันมาที่หลัง แล้วทำไมตากล้องใจร้อนจังคะ
ไม่อีกนานไหมกว่าจะมา
<laughs> ก็ได้ยินไหมคะเนี่ยตอนต่อไปจะใส่ยิปโซกับตัวแต่ง
ไม่กลัวหนูจะไปก่อนไง
จะเล็ด
หนูชอบ
โอ้ย ฟังดูเนี่ยจะใส่ยิปโซนะคะ <laughs> เพื่อนๆไม่ต้องตกใจเนี่ยทะเลาะกันประจำ
แต่พี่ตุ๋ยอยากได้ใบไม้อ่ะ
แฟนคลับไม่ต้องตกใจนะครับทะเลาะกันประจำค่ะเราตากล้องกับMA
ชอบใบไม้
และนางเอก
ชวนเปงคุยไปนะครับกลัวมันจะได้ จบเร็วไงตัวเปงจะทำเสร็จเร็ว
พอยิปโซปุ๊บใบไม้นะคะตากล้องดูใบไม้ตากล้องดู
ขอดูหน่อยครับไม่เคยเห็น
<laughs> ตากล้องดูว่ามันจะเป็นใบไม้มันคือเป็นเฟิร์นตัวนี้
อ๋อ
เป่งๆใช้เฟิร์นตัวนี้ในการใส่
ก็เป็นชอบ
ตากล้องลีลาเหลือเกิน
ตัวนี้หรือว่ามันมีตัวนี้
มันดูพลิ้ว <laughs> จริงๆทางร้านเรานี่คือตัวแต่งเยอะมาก
แต่เราไม่ใช้
ไม่ใช้
ตัวนี้
ใช้ตัวนี้ <laughs> ชอบ
ชอบ โอเค เนี่ยแค่อยากรู้แค่นี้แหละครับ
ทำไมตากล้องมันเรื่องเยอะนี่นะคะนี่เราอันนี้เป่งๆก็จะใส่ตรงกลางหนึ่งกิ่งนะคะ
ไม่ได้หรอกครับต้องคุยไงจะเป็นง่วงนอนเนี่ย
แล้วก็เฟิร์น นี่นะคะเป่งๆก็ใส่เฟิร์นเนี่ยคือเฟิร์นใส่ยังคะใส่ยัง
อีกนิดหนึ่ง
ใส่แล้วนะ
นี่ใส่อีกสักกลุ่มหนึ่งนี่
มันไม่เยอะไปเหรอคะ
ไม่พี่ตุ๋ยชอบแบบ
บางทีมันแบบเยอะเกินก็รกนะ
ใส่ไปเลยอีกต้นหนึ่งตรงนั้นมุมฮะ ตรงดอกไม้เนี่ย นั่นแหละใส่เข้าไปใส่ให้พี่ตุ๋ยเลยพี่ตุ๋ยชอบ โอเค ถ้าตามใจพี่ตุ๋ยหน่อยไหมไง พี่ตุ๋ยชอบอ่ะ
<laughs>
เนี่ยครับใส่เสร็จแล้วก็อย่างนี้ครับ
นี่ใส่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ยิปโซอีกหนึ่งกิ่ง
ที่พี่ตุ๋ยใส่เพราะพี่ตุ๋ยมองจากข้างในนะครับ
ยิปโซ
มันจะได้ไม่แบบโล่งไง
เราก็ตัดครึ่งหนึ่งนะคะ
ที่เหลือทิ้งนี่ไหมน้องเบง
ไม่ทิ้งค่ะทุกอย่างใช้ได้หมดเราก็แซมตรงนี้นะคะหนึ่งกิ่ง
พี่ก็ได้ยินว่าเอาตัดเลยนะคะ
ตัดค่ะแต่ไม่ได้ตัดทิ้งตัดครึ่งค่ะและอันนี้เราก็จะแซมตรงนี้นะคะ รับกันนะคะเพราะดอกไม้ต้องมีแบบมีซ้ายมีขวารับกันถึงจะสวยแต่ถ้าดอกเสมอกันปุ๊บมันก็จะไม่สวยมันก็ต้องมีสูงมีต่ำมีไล่ระดับ
อ๋อ เหมือนพี่ตุ๋ยนะ
มีเอ็นมีข้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีมุมของดอกไม้มันก็จะสวย
มันต้องใช้เวลาให้คุ้มค่ากับน้องเปง
<laughs> เวลาจะสรรเวลาหายากมาก
เพราะว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องเปงนี่ก็นานนะครับอยู่ที่บ้านไปครึ่งเดือน
ว่าจะหาตากล้องใหม่อยู่นะ
แล้วเขาก็ไม่โทรไม่คุยไม่ไลน์ไปหาผมเลยนะครับ
แล้วก็แซมตรงนี้นะคะ
ใช่ครับผม
ไม่กินอะไรกันเหรอวันนี้หรือยังไม่หิว ยัง
ทำธุระอยู่ครับผม
โอเคอะ อ่ะสั่งข้าวแล้ว
นี่นะคะแล้วก็เป็นก็จะไปใส่ใบด้านหลัง
หมายถึงว่าเป็นจะลุกไปหรือว่าหมุน
หมุนค่ะนี่
โอเคพี่ตุ๋ยตกใจ
มันเป็น automatic มันหมุนได้
แล้วจานหมุนหนูหายไปไหนเนี่ย
หายค่ะไม่รู้อยู่ไหน
ใครเนาะมาเอาจานหมุนน้องเปงไป
แล้วก็เราจะใส่เฟิร์นนะคะตัวนี้นะคะ
เป็นเฟิร์นที่น้องเปงบอกว่าสวยมากครับตัวไหนที่น้องเปงเอามาปักนี่คือบอกว่าสวยทุกตัว
สวยค่ะ สวยทุกตัว <laughs> ผ่านทุกตัวอันนี้คือด้านหลังดอกไม้นะคะ
ฉะนั้นจงมั่นใจในตัวน้องเปงนะครับ
เราจงมั่นใจว่าเราต้องปิดมันถึงจะสวย
ประเภทปักปุ๊บสวยปั๊บน้องเปงบอก
ปักแบบไม่คิด
ถ้าคิดเขาไม่ปักใช่ไหมครับ
ถ้าคิดคงจะไม่ปัก นี่ ปักไปเลย พันก้านนิดนึงนะคะ ปึ๊บ
วันนี้น้องเพลงจะทำให้เสร็จนะครับ30 ตัว
ก็น่าจะเสร็จนะคะแต่อุปกรณ์มาครบพอดีมันมีดอกไม้ที่สั่งไปที่จะต้องใช้ยังไม่มานะคะ
อ๋อยังไม่ครบใช่ไหม
ใช่เราก็เลยดึงเวลาไว้ <laughs>
ต่อไปจะเป็นสีอะไรไม่รู้นะครับถ้าผม
อาจจะเป็นชมพูล้วนค่ะเพราะเขาส่งแบบสีมา
ว่างๆ จากงานตรงนั้นผมจะมาถ่ายให้ FC น้องเพลงดูครั้งหนึ่งนะครับ
FC ก็ไม่ว่างมาช่วยกันซื้อดอกไม้นะคะ
ใช่มาดูแลน้องเพลงหน่อยก็ได้เนาะ
ช่วยมาดูแลกันหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็เสร็จแล้ว นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ4ตัว สีนี้4ตัว งานได้จบลงแล้วตัวนี้ยังไม่สวยเราดัดใหม่ได้นะคะ อาจจะสูงไป เสร็จแล้วนะคะ จากการโทนขาวล้วนบวกเขียวด้วยใบธรรมชาติมันผสมผสานด้วยยิปโซ มันออกมาแบบละมุนละไมมันออกแบบว่าอ่อนช้อยพลอยพริ้ง
อันนี้คือจัดแบบออร์แกนิก
โอเค
จัดในร่มจัดในร่ม
มีแสงลำไรเล็กน้อยเพื่อความสวยงามของใบและดอก
ใช่ เป็นก็จัดดอกไม้แนวออร์แกนิก
จัดแบบออร์แกนิกนะเพราะตอนนี้คนเรามันรักสุขภาพกันเยอะนะคะแล้วก็จะทำเป็นออร์แกนิกเอาแบบเขียวๆใช่ก็ผสมใบนะคะ
ใช่ เป็นโทนสีขาวล้วน พูดง่ายๆคือสีดอกไม้กับสีคนจัดเหมือนกันครับ
ใบยูคา ขาวจั๊วทั้งคู่
เข้ากันมากครับ เข้ากันเนียน
<laughs> ถูกใจ
พูดง่ายๆคือเนียนมากครับคือ
<laughs>
กลมกลืนอ่ะ
ขาวเนียนดำเนียน
ครับกลมกลืนกลมกลืน
เกินไหมคะโอเคนะคะนิดนึงก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆก็สนใจเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะ 0819212617 นะคะ ร้านผลิตดีไซน์นะคะกิ้งกังมาได้เลยนะคะเรามีแอดมินเรารับสายอยู่นะคะ แต่ว่างหรือเปล่าไม่รู้นะคะตอนนี้ยุ่งแอดมินเรายุ่งนิดนึงค่ะ โอเค
แอดมินใบสดใสไว้น่ารักใช่ไหม
ใช่ก็ฝากช่องฝากร้านด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์และ Subscribe และก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้เป่งๆด้วยนะคะ เพิ่มการแจ้งเตือนนะคะว่ามีคลิปใหม่ๆโหลดสวยๆดอกไม้มาให้เพื่อนๆเห็นทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคลิปหน้าอย่าลืม นะคะว่าจะจัดโทนสีอะไรวันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ